วันนี้จะพามาดูเทสทำข้าวต้มเป็นพิเศษนะคะ ไออันตรงนี้มันยังร้อนอยู่นะคะ เราก็ต้องทำเทสทำข้าวต้มให้ดีที่สุดนะคะ เราจะรอให้ข้าวต้มสะเด็ดน้ำก่อนนะคะ อย่าแช่ที่ตักข้าวต้มไว้นานเพราะว่ามันจะร้อนนะคะ เรามาคนข้าวต้มกันเลยค่ะ เทสทำอาหารเนี้ยต้องทำให้ข้าวต้มสะเด็ดน้ำด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วรอให้ข้าวต้มสะเด็ดน้ำนะคะ แล้วเราก็ค่อยใส่ข้าวต้มลงไป แล้วก็คนนะคะ ข้าวต้มทีละเม็ดนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องใช้เม็ดเดียว นี่ค่ะข้าวต้มของเราสะเด็ดน้ำนะคะ อย่าให้เตาแก๊สร้อนมากนะคะ ไม่งั้นข้าวต้มเราจะสุกไหม กลิ่นมาเลยนะคะ ร้อนมากเลยตอนนี้แต่ว่าต้องทำนะคะ เพราะว่าเรา ทำนี่ เตาแก๊สจะมีอุณหภูมิอย่างนี้นะคะ แต่อย่าให้ร้อนมากเกินไป เราจะมีชามไว้รองรับนะคะ ชามของเราจะเป็นอย่างนี้ นี่อยู่ในห้องครัวนะคะเนี่ย